กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วย ตอนนี้อยู่กับผม ราชาไร้นามขีดที่สอง ตอนนี้ผมจะเล่นตัวละครเดิม เหมือนเดิม ไม่มีการเปลี่ยนแปลง อาเลนนะครับดูก็ด้วยสายตาตัวนะครับ มาดูกันนะครับ อืม มาก็ดีนะโอ้เขาเลือดเร็วเหมือนกันนะเนี่ย เขาเลือกอาเลนเหมือนกันนะครับโอ้โหอาเลนแต่เขาเอาเอาวิ่งนะครับเขาเอาพุ่งหนีนะครับผมเอา skill สายฟ้าฟาดลงมาซึ่งไม่ได้ผมของไฟสายฟาร์มนะบางคนอาจจะมาสลับกันนะครับคนที่เพิ่งเล่นใหม่แต่ว่าทุกคนน่าจะรู้แหละ คนเพิ่งเล่นใหม่ก็น่าจะรู้ผมตอนเล่นใหม่ก็รู้ละ แต่ถ้าคนไม่รู้ก็เออก็ไม่ว่ากัน คนได้เล่นใหม่แต่ถ้าเล่นมานานแล้วมันไม่รู้คือ what the hell ผมจะงงมากเลย มา ผมมาอยู่ด้านล่างไม่ว่าผมอยู่ฝ่ายไหนเนี่ยหรือมึงดูไปลืมดูไปเลย นะ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
One of these days, I'll find my old self.
ผมรู้นะว่ามันตรงนี้นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ ดู skill เราไปกิน ปั๊บปั๊บปั๊บ โอ้วิ่งหนีทันนะครับแต่ อันนี้ฝ่ายนู้นวิ่งหนีทันนะครับตอนนี้ผมทำการถอฟาร์มเลยไปก่อนนะ ฟาร์มของได้ฟาร์มตังด้วย มาฟาร์มโดตีรัว ตอนนี้มาก่อนนี้ถ้า คลิปก่อนนี้ผมทำการถ่ายคลิปไปแล้วแต่ว่าคลิปนั้นมันยาวเกิน YouTube เลยไม่อนุญาต ยาวเกินทำไมผมไม่อยากดูนะ มาทำตกถอยไม่ทันหรอก มานี่ไงชิปชิปชิปวิ่ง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  ผมไม่ยอมเลยอ่าตามไม่ทันดีครับ มาแล้วครับตอนนี้ศูนย์ศูนย์เขาออกของเลยผมยังไม่ออกของเลยทีเดี๋ยวของของในบ้านแป๊บนะครับ ยกป้อมเลย มันจะบ่อน้ำ อืม ซื้อซื้อตรงนี้ครับ ของดี เร็วๆเลยน่าจะดี เดี๋ยว สายฟ้าค่อยซื้อเดี๋ยวนะครับ ฝ่ายเขาอยู่ไหนวะ เนี่ยจริงเลยตรงนี้ คนที่เปิดทีหลังได้เปรียบนะครับ คุณรู้ไหมครับว่าคนที่เปิดทีหลังจะได้เปรียบที่ไม่คุณเปิดก่อนนะครับนี้แล้วคุณก็เริ่มเปิดนั่นเลยเนาะ เขาได้ตัวสายสามอย่างแล้วแต่ผมได้แค่อย่างเดียว แต่สิ่งนี้คือสิ่งที่ทำให้บัฟตัวนี้โคตรโหดเลย โหดเชี่ยๆเดี๋ยวโหดแบบโหดเกิน มาต่อไปซื้อติดสายฟ้า ซื้อนี้คือขอซื้อตรงหน้าไว้ก่อน แล้วก็พันเก็บตังค์ถ้าซื้อได้แล้วถ้าถ้าข้าวตรงนี้หมด อืมซื้อไม่เถอะ รอรอนั้นเต็มก่อน เก็บนี้แม่ง อืมนี่นี่นั่นเอง เยอะหนึ่งครั้งฝ่ายเขา อ่าซื้อติทีหลังก็ได้เปรียบนะครับแต่ผมก็ มาดูกันว่าผมตายแน่ๆ ผมรู้เลย แต่ผมเลือดขึ้นผมก็ชนะไปนะครับ โอ้นึกว่าจะแพ้นี่ผมนึกว่าผมจะตายแล้วตอนนี้หนึ่งต่อศูนย์นะครับ ก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะครับ นี่คือคือลงหน้าเลยติดสายฟ้าโอ้ตีตีออกมาออกมาออกมาเดี๋ยวโดนนั่นตาย ผมยิงโคตรแรงเลย มาซื้อติดสายฟ้าได้แล้ว นะอ๋อเมื่อกี้ไม่น่ากดกดเลยเสียดายเลย
They need a sword.
รีบตีป้อมขอฟาร์มของดีดีกว่า มาครับแล้วก็เขาซื้อออกแนวอะไรบ้าง ออกแนวคิดนะครับ
Here we go! Snap! You're done for! Stick around!
วิ่งเลยดิครับอืมคนไอคิวเยอะ ตีผมในขณะที่
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
มาฮิว ขอซื้อห้ามฟื้นฟูแล้วกัน ซื้อล่วงหน้าเลยห้ามฟื้นฟู เขาเราเชื่อจริงนะผมว่าเขาตักในผม ที่ผมขอรอเช็คตัวติดผมพร้อมก่อนเดี๋ยวค่อยรอเขา
Need a sword.
มาแล้วเขาดักในผมพร้อมมาแล้วเดี๋ยวรอรอสกิลติ เขาพูดหมอพี่เขาไม่เข้าอ่ะแป๊บนึงพี่มามา มาเห็นนี้แต่ผมก็พร้อมอ่ะขอสกิลครั้ง มันติดไม่ถึงไม่ทัน แล้วก็ฟัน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 แล้วก็ ฟันลงแล้วก็ใช้มีเขาโอ้เขาได้เปรียบ ตายไม่ใช่ตายแล้วผมรอดแล้วก็ผมชนะ ถ้าคนที่เล่นอาร์เอได้เจอเลนเอ็นผมแนะนำให้ใช้สกิล ulti ทีหลังนะครับ จะได้เปรียบ สำหรับคนที่ไม่รู้นะครับผมขอจบเกมเร็วๆแล้วกันเพราะนี่ก็ผ่านมาห้านาทีแล้ว คลิปนี้อาจจะเร็วหน่อย ฟื้นฟูไปดีครับ ขอยืดเลือดแป๊บ อืม นี่ซื้อมาฟื้นฟูแล้วเขาซื้อได้อีกนี่ ซื้อหอกของเนี่ย
One of these days,
ได้ยินครับ
ดิฉันไปอยู่เดียว
ก็ได้ยิน เขาวิ่งแล้วเขาต้องการวิ่งหนีครับ
You're done for.
โอ้ถ้าเมื่อกี้ผมกดใช้ skill heal ก่อนผมอาจจะชนะเลยนะ แต่เมื่อกี้ผมกดช้าต่อช้าเกินไปแล้วใช้ skill heal ไม่ติดแต่ถ้าเมื่อกี้กด skill heal แล้วตายพอดีมันจะเป็นสิ่งที่แบบเยอะมากนะ งั้นขอซื้อสิ่งที่ที่น่าจะได้เปรียบเยอะละเกาะ ซื้อเล่นๆซื้อไปเพื่ออะไรก็ไม่
Reborn for the battle.
อยากซื้อ อาเล่นสายโกอาเล่นสายเวทก็เคยเล่นมาแล้วไอ้เหี้ยอาเล่นสายเวทโคตรโกงเลยเพื่อเพื่อเจอเออชื่ออะไรวะจำไม่ได้
Here we go.
ไม่ได้โดดลงไปกันโดดลงมาฟันฟันใส่ ฟัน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 โอ้ผมตายนะเพราะใช้นูก่อนทีหลังนะครับ ผมใช้นูก่อนทีหลังแต่ว่าเขากระโดดมาใช้นูเลยผมก็เลยติดสตันแป๊บนึงไม่ สามารถใช้นูใช้ skill ulti โดนไปได้ทัน ผมก็เลยตุยเลยนะครับ ผมไปคุยกับรากมะม่วงอะ โอ้ ulti เมื่ออ๋อเขา เขาใช้เยอะนะเขาตอนนี้เขาเวลสิบห้าโอ้ของโคตรเยอะเลย ข้อหกเนี่ยดูดเลือดเหรอ โอ้ยอย่าเพิ่งนั่งขอนกันที่ เอาไปโดดลงไปดิโดดโดดฟันแล้วก็โอ้โหใช้ skill เอาโอ้วับ โอ้เขามี skill หน้าเขาเลยได้เปรียบบ้างหนึ่งสิบพุ่งไปนี่โอ้กับตาย มานะครับมาตรงบ่อนะครับตรงนี้เขาอยู่ตรงไหนวะไม่ เจอ
The past is a dream.
ไป go let's go อ้าวเมื่อกี้มาใกล้ๆดี ไปซื้อนี่ล่วงหน้าครับ เดี๋ยวนะ เขาออกแนวขี้อ่ะ ขี้เยอะจัง ขี้ทั้งพู ดูดเลือดเขาออกแนวดูดเลือดนะดูดเลือดสิบห้าเปอร์เซ็นต์โอเคเดี๋ยวผมออกแนวขี้เพิ่ม
One of these days, I'll find my old self.
ออนขี้แรงๆเลย ตีทีไส้แตกขี้แตกกันขี้แตกขี้แตนเลย แค่อันเดียวมันโคตรเลยนะ ได้ได้ได้ รอคลิปมาเก็บตัวซื้อของเดียวก็พอ ซื้อตรงหน้า
The past is a dream. Tomorrow is a new day.
โอ้โหเขา โอ้ผมกดผิดไม่น่าใช่ผิดก่อนเลย อ่าผมใช้ผิดที่หลังครับเออแต่ผมหลบก็ได้ ก็จะไม่โดนหนักนะครับ โอ้เขาเปิดมาเขาทำการฟันไปดิครับฟันไปดิครับกดยูให้ตัวเองพอมีแค่นี้นิดนึง ฟันโอ้โหเขาน่าจะแบบ เดี๋ยวมานะเขาผมซื้อเลือดมาแล้วเขาเลือดยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ไป ก็ไม่ช่วยเยอะ เขาออกของก็ข้าง เขาเขาจะเอาของไปทางคิ หน่อยแล้วก็เวทอันนี้ไม่ใช่เขาช่วยเลยนะเดี๋ยวดูแป๊บผมลืมไอ้พวกเวทนี้ผมไม่รู้ พลังเวทเขาจะออกไปทำไมวะ
My life, reborn for the battle.
อ๋อซื้อเนี่ยเหรอ โอ้ว่ะโคตรดีเลยแต่ไม่เอาอะ เขาน่าจะเอาดาบเวทนะครับเพราะมันจะตีแรงขึ้นเนี่ย โจมตีปกติต่อเนื่องคือตัวนี้ก็ตีเร็วอยู่แล้วนะอีกนู้นยิ่งเร็วแต่ว่าไม่จำเป็นสำหรับผมผมมีติดสายฟ้าแล้ว ถ้าใช้ติดสายฟ้าคือเร็วแรงนรก
You're done for.
นะครับ นี่นะครับ อู้ตายสองนะครับตายสองนะครับ แตกสองแลกกันนะครับ เห็นไหมครับ แลกกันนะครับตอนนี้ โอ้โคตรดีเลยโคอันนี้ซื้อดีกว่าซื้อนี่แทนซื้อนี่แทนก็ดีเลย เขาซื้อแก้วนี่หรอ
My life, reborn for the battle.
อ่ะนี่ผมจะทำการวิ่งเข้าไปเขาน่าจะในพุ่มนะครับ อืมเวลาก็ผ่านไปสิบเอ็ดวิไอ้เวยเลย รีบจบเกมไหม ผมเพิ่งสังเกตเพิ่งสังเกตผมกดรีบจบเกมครับแล้วก็จะคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ด้วยนะครับถ้าไม่กดผมจะดักคอคนที่บ้าน ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยครับและติดตามผมด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อไปนะครับ แล้วก็บ๊ายบายตึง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 